เดี๋ยวตอนนี้เรามาเรียนรู้การร้องเรียนร้องทุกข์กันนะครับ อันดับแรกเลยเรากดไปที่ตัวขีดสามขีดตรงข้างๆคำว่าหน้าแรกนะครับ เพื่อจะดูเมนูนะครับ เราเลือกไปที่เมนูร้องเรียนร้องทุกข์เลยครับ กดเลือกไปนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องทำการระบุความประสงค์ในการดำเนินการซะก่อนนะครับ ตรงดอกจันสีแดงคือข้อมูลที่จะต้องเลือกหรือกรอกนะครับในส่วนนี้เรามาระบุประเภทงานบริการก่อนนะครับ กดไปที่เลือกข้อมูล ครับ ตรงประเภทงานบริการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นร้องเรียนร้องทุกข์ก็แล้วกัน ถัดไปนะครับ เลือกประเภทเรื่องร้องเรียนหลัก โดยกดไปที่เลือกข้อมูลนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตร้องเรียนเจ้าหน้าที่ของรัฐก็แล้วกัน ถัดไปเลือกประเภทเรื่องร้องเรียนย่อยครับ กดที่เลือกข้อมูลเลยครับ ตัวอย่างผมขอเป็นกล่าวโทษเจ้าหน้าที่รัฐ ชื่อเรื่องนะครับ ตรงนี้ต้องระบุนะครับ ต้องให้สอดคล้องนะครับ กับเรื่องจริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้วิเคราะห์ได้ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างนะครับ รายละเอียดนะครับ ความประสงค์ในการดำเนินการระบุให้ชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มถัดไปด้านบนเลยครับ ในส่วนนี้จะเป็นการระบุผู้ถูกร้องทุกข์นะครับ สามารถร้องไปที่ตัวกระทรวงกรมได้นะครับ หรือร้องที่นิติบุคคล นิติบุคคลก็คือพวกบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ หรือร้องที่ตัวบุคคลได้เลยนะครับ ในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะขอเลือกทั้งหมดให้ดูในครั้งเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ แต่การทำจริง คงไม่ใช่แบบนี้นะครับ เลือกเอานะครับว่าจะร้องแบบกระทรวงนิติบุคคลหรือบุคคลนะครับ เลือกเอา ครับ อันดับแรกเลยผมลองเลือกที่กระทรวงก่อนนะครับ กดที่แว่นขยายนะครับ เลือกกระทรวงก่อน กรมกองที่อยู่ภายใต้กระทรวงนั้นจะปรากฏขึ้นมาในภายหลังนะครับ ตัวอย่างผมขอเลือกเป็นกระทรวงมหาดไทยก็แล้วกันนะครับ กดที่กระทรวงมหาดไทย จะเห็นว่ากระทรวงปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นกระทรวงมหาดไทยและกรมกองปรากฏขึ้นมาทันที กดที่แว่นขยายตรงกรมกองนะครับ กรมกองที่อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยจะปรากฏขึ้นนะครับ ในส่วนของกรมกองสามารถเลือกได้หลายกรมกองนะครับ สามารถเลือกได้เยอะเลย ตัวอย่างผมขอเลือกเป็นสองก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่ตกลงครับ กดเบาไปตะกี้นี้นะครับ ในส่วนที่เราต้องการจะยกเลิกนะฮะกรมกองหรือหน่วยงานต่างๆที่เราได้เลือกมาแล้วนะครับกดที่ตัวกากบาทตรงสี่เหลี่ยมแดงๆเลยครับผมลองเอาการประปาส่วนภูมิภาคออกกดเลยครับการประปาส่วนภูมิภาคก็จะหายไปนะครับแบบนี้นะครับ เพิ่มนิติบุคคลกดเครื่องหมายบวกนะครับ ระบุชื่อเลยครับนิติบุคคลนะครับ ที่ต้องการ ครับ ดอกจันสีแดงเช่นเดิมนะครับจำเป็นต้องระบุนะครับ ในส่วนนี้ระบุให้ครบถ้วนมากที่สุดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะได้สามารถช่วยเหลือท่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อมูลต่างๆ ครับ ร้อย มากที่สุดเลยนะครับเท่าที่จะมากได้ ตัวอย่างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดที่บันทึกครับ ข้อมูลนิติบุคคลก็จะปรากฏขึ้นมานะครับกดเครื่องหมายบวกที่บุคคลเพื่อระบุตัวบุคคล ชื่อนามสกุลกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เช่นเดิมนะครับข้อมูลกรอกได้มากที่สุด ก็จะเป็นผลดี เสร็จแล้วกดที่บันทึกนะครับ ข้อมูลบุคคลที่เราใส่ไปก็จะขึ้นมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดที่ปุ่มถัดไปด้านบนเลยครับ ตอนนี้เข้ามาในส่วนของจุดเกิดเหตุนะครับ เรากดไปที่จุดเกิดเหตุสีแดงๆด้านบนเลยครับ ระบบจะวิ่งเข้ามาตรงแผนที่ Google นะครับ ในส่วนนี้สังเกตให้ดีนะครับ ก่อนเข้ามาจริงๆแล้วก่อนเปิดโปรแกรมจำเป็นจะต้องเปิด ตรงตำแหน่งหรือว่า Location Service นะครับ ย้ำอีกทีต้องเปิดนะครับ กดไปที่ช่อง Search Location ตรงแว่นขยายเลยครับผม ระบุสถานที่ที่เราต้องการเลยครับ ตัวหมุดจะได้วิ่งเข้าไปหาได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซูมเข้าซูมออกเยอะๆนะครับ พิมพ์ไม่ต้องหมดมีตัวเลือกขึ้นมา ตรงไหนใช่กดเลือกเลยครับ ระบบจะเข้ามานะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ เพื่อค้นหาสถานที่ที่ใช่ที่สุด ครับ นี้ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนิดนึงนะครับ เมื่อเราค้นหาแล้วแล้วก็กดจิ้มลงไปเลยครับ จิ้มลงไป หมุดก็จะไปปักในจุดที่เราจิ้มไปนะครับ ร้อย แล้วก็กดตกลงเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการกำหนดวันเดือนปีที่เกิดเหตุนะครับ เลือกได้นะครับ จะปีไหนนะครับ นี้หน้าตาจะขึ้นอยู่กับตัว Android ของท่านนะครับ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็จะแตกต่างกันของผมเป็น Note แปด Samsung ครับ กำหนดเลือกวันที่เกิดเหตุนะครับ ระบุสถานที่ที่เกิดเหตุนิดนึงนะครับ เพื่อขยายความนะครับ ให้นอกเหนือจาก ให้มันละเอียดมากขึ้นนอกจากที่เราไปกำหนดที่แผนที่นะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างไรครับ อธิบาย ให้เจ้าหน้าที่ฟัง ที่จะได้ช่วยเหลือได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเรากดที่ปุ่มถัดไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่มหลักฐานนะครับ สามารถกดได้เลยครับ ไปที่เพิ่มรูป เลือกได้สองแบบนะครับ เราจะเอาตัวรูปภาพจากเครื่องมือถือของเราหรือถ่ายใหม่ครับ ถ้าเลือกเป็นเลือกรูปจากไลบรารีนะครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมานะครับ ที่อยู่ในมือถือเรา เราเลือก อันนี้ผมลองเลือกสักภาพหนึ่งนะครับ กดโอเคไป ภาพก็จะถูกแนบเข้ามานะครับ ครั้งหนึ่งผมกดที่เพิ่มรูป แต่คราวนี้ผมจะเป็นถ่ายจากกล้องนะครับ กดเลือกที่ถ่ายรูปจากกล้องนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาให้ถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายลองถ่ายรูปสักรูปหนึ่งแนบเข้าไปฐานที่เป็นรูปภาพก็จะปรากฏขึ้นมาตามที่เลือกนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เสร็จแล้วนะครับ กดที่บันทึกครับ ระบบจะทำการบันทึกเรื่องร้องเรียนของร้องทุกข์ของท่านเข้าสู่ระบบนะครับ เจ้าพนักงานก็จะเห็นนะครับ ในนี้นี่ผมลองร้องเรียนร้องทุกข์มาแล้วสองเรื่องนะครับ เรื่องล่าสุดนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้โอเค ในส่วนนี้ก็เราจบในบทนี้ไป เดี๋ยวลองคราวหน้าเราจะมาสอนเรื่องอื่นต่อนะครับผม